สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ เอาพายผู้นำจอภาพ LED ในรถยนต์ บัตรเครดิต UOB Black คัดสรรเพื่อตอบทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ชาย เย้ กลับมาต่อในเบรกที่ 3 กับ Motor Mania นะครับ มาถึงในช่วงนี้เรามาดูในส่วนของรถหนึ่งคันดีกว่า กว่าจะเป็นรถกู้ภัยได้เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เราอาจจะไปดูในส่วนของอุปกรณ์กู้ภัยแล้วนะพี่แฮกเนาะ
ครับอุปกรณ์ช่วยชีวิตกู้ชีพ
ช่วยชีวิตนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ดูเมื่อกี้คืออุปกรณ์พื้นฐานเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับเป็นเบสิกฮะ
ต้องมี
ครับ
นะครับผมอ่ะโอเค ต่อมาเราจะไปดูในเรื่องของรถหนึ่งคัน สมรรถนะของรถเราจะเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยอย่างรถอาสาอะไรต่างๆเนี่ยเวลาไปถึงที่เกิดเหตุโอ้โหแน่นอน
ครับ
ผมกำลังเล็งอยู่เลยว่าคนขับรถอาสาส่วนใหญ่ น่าจะเป็นนักแข่งนะฮะ ทักษะฝีมือนี่เยี่ยมมาก <laughs> ใช่ไหมพี่แฮก
มันเป็นความเคยชินครับ
เป็นความเคยชินแต่ต้องบอกก่อนว่าการขับเร็วของพี่กลุ่มนี้ เพราะหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าการจะไปถึง เคสได้เร็ว มันเป็นการที่ทำให้ชีวิตคนหนึ่งคนจะรอดหรือไม่รอด
ใช่ครับ จริงๆมีค่าทุกวินาทีสำหรับคนกู้ชีพเราจะมีค่าทุกวินาทีเราไม่ได้นับเป็นนาทีทุกวินาทีมีค่าครับ
อือฮึ ฮะ อืม ฮะ
จากบาดเจ็บเล็กน้อยอาจจะกลายเป็น
อืม
สาหัสก็ได้หรืออาจจะกลายเป็นพิการหรือเสียชีวิตได้
อืม อืมนะฮะ
ครับอันนี้ขออภัยสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบด้วย
เนาะเพราะหลายคนบอกว่าทำไมต้องขับเร็วแต่จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดเป็นท่านที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ ใช่ฮะใช่
เราก็ต้องการคนที่ไปช่วยให้เราเร็วที่สุด
ใช่ครับเพราะถ้าเราไปถึงช้าคนที่อยู่ณหน้าเหตุเขาก็จะ มีอาการเหมือนกันว่าทำไมยังมาไม่ถึงทำไมนู่นนี่เพราะบางครั้งเราไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุตลอดเวลาเราไม่สามารถทราบว่าเหตุจะเกิดตรงนี้แล้วจอดรอตรงนั้น
อืม ฮะ ถูก ใช่ใช่ใช่นี่จริง
เราก็ต้องมีการเดินทางเหมือนกัน
เนาะนะครับ
และตามกฎของสวชเราก็จะต้องมีเดินทางไปถึงภายในเวลาเท่าไหร่
มีเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
มีครับ
มีรูปแบบของการทำงานเนี่ยครับ
ครับ
การช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเราจะเน้น 10 นาที นะครับ
ไม่เกิน10 นาที
ในการรับแจ้งและไปที่เกิดเหตุ
โอ
นะครับเพราะแต่ละครั้งเนี่ยการทำงานเนี่ยผมบอกเลยว่าในต่างจังหวัดเนี่ย
้
ใช้ระยะทางไกลกว่าเราแต่ในกรุงเทพของเราเนี่ยระยะใกล้จริงแต่การจราจรเนี่ยติดขัด
ฮะ รถติด
ใช่
มาก
เนาะอาจารย์เนาะ นะฮะอย่างของเรานี่จะแบ่งเป็นยังไงครับอาจารย์หมายถึงว่าตามจุดต่างๆเราจะมีหน่วยยังไงบ้างครับ
ครับในกลุ่มเนี่ยจะมีอาสาสมัครในพื้นที่แต่ละสน.นะครับ
ครับ
ใช่ตามสน
และของมูลนิธิเองเนี่ยจะมีรถที่ไปประจำจุดจอดนะครับในการให้บริการในการ
ครับ อืม
รับแจ้งเหตุประสานเหตุต่างๆเนี่ยทางมูลนิธิจะมีศูนย์วิทยุนะครับเป็นการรายงานเหตุแล้วก็แจ้งประสานมากับทางรถในพื้นที่
ครับ อืม ฮะ อืม
นะครับในการดำเนินการช่วยเหลือ
ใกล้ที่สุดก็วิ่งไป
อืม ไกลที่สุดก็วิ่งไป
นะฮะก็จะจ่ายงานจาก
ครับผม
เนาะจะ
ศูนย์สั่งการก็คือศูนย์วิทยุกรุงเทพของเรา
ฮะ อ๋อเขาก็จะส่งเรื่องมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับผมเพราะในปัจจุบันเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อง่ายเนี่ยจะเป็น1669นะครับซึ่งจะลิงก์
166อ่ะจำไว้เลยนะฮะใครที่ดูอยู่นะ1669
นะครับ ครับผม
ครับผม
คุณอยู่สุราษฎร์คุณก็โทร1669คุณอยู่กรุงเทพคุณก็โทร1669 จะลิงก์เข้าไปในจุดของ
อืม ครับผม
ที่เปิดไว้เป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับในด้านระบบการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งเรียกว่าศูนย์สั่งการ
อืม โดยเฉพาะเลยเกิดผมอยู่สิงคโปร์1669
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ถ้างั้น
ไม่โทรมาทักทาย
ถ้าสบายใจก็ทำไป
<laughs> ก็ผมอยากโทรมาทักทายพี่สบายดีไหมโอเคครับสวัสดีครับ
อืม <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่ต้องในประเท
ใน <laughs> ประเทศไทย
ศแต่ที่ไหนก็ตามจากจังหวัดใด1669
ครับ
ทั่ว
ครับ
จำไว้ให้ขึ้นใจทั่วประเทศเลย
ประเทศครับผม
โอเคน่ารักมากๆเลยนะจำไว้นะฮะ1669นะคุณผู้ชมครับมาดูรถเลยดีกว่าเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่รถอาสาสมัครเนี่ยจะมีไซเรน
ครับ
ถูกต้องไหมฮะแล้วก็รวมต้องมีวอด้วยเพราะว่าต้องรับเหตุ
ใช่ครับ เพื่อเป็นเวลาไปไหนต้องเห็นเด่นชัดก็คือมันก็เป็นสัญญาณบอกเหตุฉุกเฉิน
ครับ
นะฮะ อย่างน้อยเขาก็จะได้หลบหรือจะได้รู้ว่าอยู่ในเหตุฉุกเฉินนะกำลังเร่งรีบนะ
มันมีวิธีไหมฮะสำหรับเราเป็นผู้ใช้ถนนใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะฮะเกิดสมมุติเราเจอรถอาสาผ่านเปิดอยู่ตามหลังเรามา
แล้ว ครับ
เราควรต้องทำยังไงบ้างในฐานะเป็นผู้ใช้ถนนร่วมกัน
มุมมองนะครับของในด้านของพรบเนี่ยทางด้านการจราจรเนี่ยมีการอนุญาตควบคุมทางด้านสัญญาณไฟ
ครับ อืม
นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยทางมูลนิธิเองเนี่ย จะต้องมีการขอนะครับในการ
อืม อืม
ใช้สัญญาณไฟต่างๆเนี่ยซึ่งจะแบ่งสี
ครับ
นะครับสีเหลือง สีแดงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็สีแดงน้ำเงิน
อืม
นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทางด้านระบบการแพทย์เนี่ยจะเป็นแดงน้ำเงินทั้งหมด เพื่อให้รู้ว่าเป็นรถพยาบาล
อืม ฮะ
นะครับและทางด้านสีแดงเนี่ยก็จะมีของตำรวจใช้นะครับ
อืม
ในหน่วยงานของราชการนะครับแล้วก็มีบรรเทาสาธารณภัยที่ใช้อยู่
อืม อืมนะฮะ
นะครับสีเหลืองนี่ก็จะมีรวมกทม
ครับ
แล้วก็อาสาสมัครบางส่วนที่รถไม่ได้ใช้
นี่ไงมาเลยมาเลย
นะครับ
เออ
บางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าอาสาสมัครเนี่ยเป็นแค่รถกระบะจะมาติดไฟแดงน้ำเงินเนี่ยเราไม่อนุญาต
ฮะ
เราจะให้เป็นใช้ไฟสีเหลืองซึ่งจะแยกประเภทของรถออกไป
ฮะ อ๋อก็คือต้องแบ่งตามประเภทด้วย
ใช่ครับ
และสำหรับเกิดผมเจอรถตามหลังมาในฐานะผู้ผมใช้รถผมควรต้องไงบ้างต้องหลบให้ไหมหรือเข้าซ้ายเข้าขวาอะไรไงบ้างอาจารย์
ในลักษณะของกรุงเทพเนี่ยผมอยากจะเน้นนะครับประชาชนทั่วไปที่ใช้เส้นทางเนี่ยให้อำนวยความสะดวกกับรถ
ฮะ ครับ ให้ทางนิดนึง
เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปเนี่ยการรับแจ้งเหตุประสานเหตุต่างๆเนี่ยมันเกิน10นาที
ครับ
นะครับเพื่อจะสั่งการมาแล้วการจราจรในกรุงเทพเราเนี่ย
อืม
มันติดขัดมาก
ฮะ
บางครั้งเนี่ยผมใช้เส้นทางเนี่ย การจราจรต่างๆเนี่ยเปิดทั้งไฟทั้งเสียงเนี่ย
ฮะ
แต่ระบบพื้นฐานเนี่ยพื้นที่เนี่ยเต็มไปด้วยรถ
อืม
การที่เราจะไปเนี่ยบางครั้งบอกโอ้โหขับอะไรกันขนาดนั้น
ฮะ
ใช่ครับแต่บางทีเนี่ยชีวิตที่รอเราอยู่เนี่ยบางครั้งไม่ใช่ว่าแค่ถลอกปอกเปิกอย่างเดียวปวดเข่าอย่างเงี้ยเราไม่ถึงขนาดที่จะต้องใช้ความเร็วแต่บางครั้งเนี่ยมีนาทีชีวิตอยู่ซึ่งเราจะต้องเข้าไปช่วยตรงนั้น
อืม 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 อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องขอร้องผู้ใช้เส้นทางด้วย
เนาะให้ทางนิดนึงเนาะอาจ
ครับผม
ครับ
จะต้องเปิดทางให้ไปก่อน
ปัญหาที่เกิดบ่อยคือบางคนสงสัยว่าเอ๊ะเปิดมาแล้วบางครั้งปิดเพราะอะไรจริงๆแล้วเพราะว่า
เออ
บางครั้งเนี่ยหน่วยงานของมูลนิธิเองเนี่ยไม่ได้มีหน่วยงานเดียว
ครับ
มีหน่วยงานของการแพทย์แล้วก็ของมูลนิธิต่างๆในพื้นที่แล้วก็ของอพปรอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งไปเจอในจุดเกิดเหตุ
อืม อืม
ดำเนินการผู้บาดเจ็บไปแล้วนะครับเราก็เลยต้องยกเลิก
อืม
ครับระหว่างทางยังไม่ถึงเนี้ยอาจจะมีการยกเลิกระหว่างทางแต่
อ๋อ อ่าฮะฮะ มีการวอลกลับมาบอกทุกอย่าง
ใช่
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
แต่คนทั่วไปจะไม่เห็น
อ่าถูกต้อง
ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าเราจะฟังวิทยุเราก็จะมีศูนย์สั่งมาว่ายกเลิก
ถูกต้อง ถูกต้อง อืมนะฮะ
ก็ต้องกลับสู่สภาวะปกติ
เนาะ นะฮะอ่ะยังไงก็ฝากทำความเข้าใจนะกับคุณผู้ชมนะว่าอาจจะเห็นเปิดและปิดไอ้ตรงที่ปิดตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาได้จัดการเรียบร้อยล่วงหน้าไปแล้ว
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็รถคันนี้ก็อาจจะโอเคกลับที่เดิมเพื่อที่จะไปรอเคสใหม่
ครับ ครับผม
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
นะครับผมอ่ะก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคุณผู้ชมเนาะโอเคอ่ะมาถึงด้านในดีกว่า
ครับ
เริ่มจากอะไรก่อนดีครับอาจารย์ครับมาเดี๋ยวผมขอขึ้นฝั่งนู้นแล้วกันนะฮะ
อ่า
นี่วันนี้ผมอยากเป็น
อาจารย์หนุ่ยบอกหน่อย
คือต้องบอกว่ารายการเราปกติเราจะเจอรถซิ่งรถแต่งรถแข่งวันนี้รถอาสาจะเป็นยังไงมาลองกันดูโอเค ผมขออนุญาตเป็นคนขับเลยก็แล้วกัน
ครับผม
นี่คือภายในของรถคันนี้ครับ ภายในแน่นอนนี่คือเป็นรถ ตู้หนึ่งคันเกียร์ธรรมดานะฮะ
ครับผม
แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับอาจารย์
ในรูปแบบที่สำคัญที่สุดคือวิทยุสื่อสาร
ครับผม
นะครับซึ่งเราใช้ประสานงานนะครับ กับสน.แล้วก็กับศูนย์วิทยุของเรา
ครับ
ซึ่งจะรายงานการปฏิบัติงานการส่ง
อืม
รายชื่อหรือผู้บาดเจ็บอะไรที่เราดำเนินการเนี่ยเราจะแจ้งทางวิทยุสื่อสาร
ครับ
นะครับซึ่งวิทยุสื่อสารเนี่ยผมถามว่าใช้ได้ดีไหมในการปฏิบัติงานมันใช้ได้ทางด้านอุทกภัยก็ใช้ได้
อืม อืม
บางครั้งเนี่ย สัญญาณถูกโทรศัพท์นะถูกตัดขาดเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้วิทยุสื่อสารประเภทนี้
ครับ อือฮึ
ปฏิบัติงานได้ตลอด
ครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมเปิดกระจกนิดนึงนะฮะโอเคครับผมแม่รถคันนี้นี่คนขับนี่ท่าทางจะ เหนื่อยบ่อยนะฮะมีน้ำอารมณ์อยู่ด้วย
<laughs>
ครับ
<laughs> อยู่ในรถ อ่ะก็คือวิทยุสื่อสารสำคัญมาก
ใช่ครับ
เพราะเกิดสัญญาณโทรศัพท์ตัดขาดตัววิทยุสื่อสารแบบนี้จะใช้งานได้
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ในรัศมี20 กิโลเมตร
20โอ้ไกลเหมือนกันเนาะ อย่างนี้เขาเห็นผมเห็นเขามีโค้ดวอล
มีครับมีรหัส
โอ้ต้องยังไงบ้างฮะต้องยังไงบ้างฮะมีโค้ดเอาง่ายๆสัก
เรียกขานของแต่ละคน
2-3 โค้ดได้ไหมอาจารย์ลองดูหน่อยเผื่อเป็นข้อมูลเป็นความรู้
ครับผมอย่างบางครั้งเนี่ย
ลองเปิดเสียงดูครับ
การที่เราจะแจ้งนะครับเราก็แจ้งประสาน
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมใช้รหัสมีรหัสดินแดง010
ฮะ ฮะ
นะครับเข้ามา
น้ำยายาอมยาดมมามอง
ไม่ได้ขายของครับ
อ๋อ
คุณนี่จริงๆเลยเชียว
ครับผม อันนี้เป็นการที่ลักษณะของอาสาสมัครเนี่ย พร้อมที่จะปฏิบัติงานในพื้นที่
ครับ
นะครับก็แจ้งศูนย์วิทยุให้รับทราบว่าพร้อมที่จะปฏิบัติงานพร้อมที่จะรับผู้บาดเจ็บผู้ป่วย
ต้องบอกว่าไงครับอาจารย์
ว4เขต
อะไรนะ
ว4เขต
ว4เขต
ครับผม
ผมก็ต้องสมมติคนขับก็ต้องว4เขต
วแหวน ครับทุกคน
อ่า
แจ้งรหัสตัวเองก่อน
ต้องรู้ประมวลวทั้งหมด
ฮะ
คำว่าประมวลวเนี่ยมันจะใช้สากลของในระบบของเราทั้งหมดเลย
อ่าฮะ ครับผม
เราต้องเรียนรู้ด้วย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะบอกว่ารับทราบสมมติรับทราบต้องใช้ว่าไงอาจารย์
ก็แค่รับทราบครับ
เอาบอกได้เลยอ๋อ
ครับผมทราบเปลี่ยนแค่นี้
ทราบเปลี่ยนไปไหนครับอาจารย์
เปลี่ยนไปคุยกับคนอื่นมั่งครับ
<laughs> เอ้าผมอยากรู้ว่าทำไมต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะรับทราบเปลี่ยนอ้าวทำไมต้องเปลี่ยนทำไม
เอา คุณจะมาคุยยังไงคนเดียวเดี๋ยวคีย์ก็ไม่
ถ้าเราไม่ใช่ประมวลวเนี่ยการศึกษาการสื่อสารเนี่ยมันจะยาวมันก็การเราพูดคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
สมมุติ เราจะไปที่เกิดเหตุนะครับจะไปด้านถนนวิภาวดี
ครับ
ว25วิภาแค่นี้จ
จบเลย
บเลย
ต้อง
ต้องสั้นๆ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
สั้นและได้ใจความเพื่อรวดเร็ว
ถ้าบอกว่า ไปพาสั้นกว่าไหมอาจารย์
มันจะไม่ได้ประมวลวไม่มี
พาไปไหนครับ
ไปวิภาไง
ฮะ
ไปวิอย่างเงี้ย
ไม่ได้อะมันมีประมวลว
เอาที่เป็นสากลรับทราบด้วย
เหมือนคนใต้ไงพี่แฮก
ครับผม
โถ
ไปไหนไปลาดรู้เลยไปตลาด
และจะมีประมวลวอไว้เพื่อ
อันนี้ใช้ได้นะครับสำหรับผู้ที่มีเมีย
จริงเหรออาจารย์ ยังไงครับ
อย่าไปบอกเด็ดขาด
อ๋อเป็นโค้ดสำหรับเรา
ใช่ครับ
เกิดไปกับเพื่อนไปไหนไปเพ้ออย่างเงี้ย
อ่า
เป็นโค้ดกับเพื่อน
ลงไลน์ลงแชทอะไรต่างๆใช้ประมวลวอได้
ไปแจ่ม
ไปเหมือนกันเหมือนจะไปเหมือนกัน
ครับ
นะอ่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดน่าสนใจนะฮะคุณลองไปใช้ที่บ้านได้นะครับเกิดเพื่อนส่งไลน์มาเดี๋ยวภรรยารู้
ใช่ครับ
เอาเป็นโค้ดสั้นๆไป
ว15
คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้ส่วนตัวสองคนเคลียร์กันนะครับ
ไปพบ
อะไรนะ
ไปพบ
ไปพบว15
อ่ะว 15แม็กไวลูแค่นี้จบ
ครับ ไปเจอกันที่ไหน
ไปพบกันแม็กแวลูโอเคเกิดต่อไปใครส่งไลน์มาผมนะฮะขึ้นว่าว15นะฮะว15
แล้วก็สถานที่
สลิ นะโอ้โหเนาะดีไม่มีหลักฐานด้วยโอ้รอดแล้ว
สั้นดี
จะมีหลักฐานก็ตอน
เรา
on air นี่แหละครับ
<laughs> ผมไว้ที่เดิมนะครับ
ครับผม
ครับ
หนึ่งอย่างผ่านไปอันต่อมาครับ
อันนี้จะเป็นกล่องเสียงครับกล่องสัญญาณเสียง
โอเคอันนี้ไว้ทำอะไรครับอาจารย์
นะครับ ไว้เปิดเสียงครับเวลาเราใช้เป็นเสียงสัญญาณที่เราวิ่งไปจากสัญญาณไฟเนี่ยจะต้องมีสัญญาณเสียงด้วย
อ๋อ
ถ้าเรามีสัญญาณไฟอย่างเดียวเนี่ยไม่มีสัญญาณเสียง คนก็ไม่รู้
อ๋อ
นะครับ
โอเคแต่ว่าสัญญาณเสียงเมื่อกี้พี่แฮงบอกว่ามันจะดังมาก
ดังมากครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะดังนั้นเราขอไม่เปิดกันแล้วกันแต่เราจะเปิดสัญญาณไฟเพราะเมื่อกี้
ครับผม
ครับ
พี่เขาบอกว่าเปิดตรงนี้เนาะอาจารย์เนาะ
โยก
ใช่ครับ
ดันมาเลยเนาะ
ครับ
โอเคผมลองดูนะฮะ
อันนี้สัญญาณไฟ
ก็จะเป็นสเต็ป
อ๋อแก๊กเดียวโอเคประมาณนี้
ครับผม
นี่ฮะ ไม่ยากไม่ยาก ปุ๊บ อ๋อนี่ต้องอย่างนี้ ปิดปุ๊บ
ครับ
เปิดปุ๊บ ปิดวับ เปิดปุ๊บ ปิดวับ
เอาไปเล่นบ้านนะครับดูท่าทางชอบ
ผมรอตรงนี้แหละ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ประมาณนี้
ครับ
นะฮะแล้วนอกนั้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ต้องมีพวงมาลัยครับสำคัญมาก
พวงมาลัยอะไรนี่คือผม
พวงมาลัยรถต้องมีฮะ
มันมีอยู่แล้วพี่แฮก
ครับผม
เอาเหรอ
นี่
ล้อ
ซื้อแยกไหนครับพวงมาลัย
ครับ ไม่ใช่ครับจะมาคล้องคอท่านอยู่ยังไงล่ะครับ
พวงมาลัยรถเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะนอกนั้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ครับผม รูปแบบรถก็ standard นะครับ
เนาะ
ครับผม
ผมอยากรู้จังเลยเจ้าของรถนี่ป่ะ เขามีการแต่งคันนี้บ้างไหมเพราะว่าเจ้าของรถคือคนไหนฮะพี่คนนั้นป่ะฮะ
ยืนอยู่โน่นครับเป็นอาสาสมัครเราเหมือนกัน
เจ้าของรถใช่ไหมฮะ อาสาสมัครเหมือนกันชื่ออะไรครับผมพี่แฮก
ครับเราจะเรียกกันว่า
บังมิด
บังมิดทำไมฮะ
ก็อย่างเงี้ยเห็นปะ
เอามาบังมิดมาเลยครับเย่
อ่าครับ
นิดนึงผมขออนุญาตหน่อยนี่คือรถของบังมิดเนาะ
ครับ
บังมิดทำอะไรกับรถไปบ้างเปล่าคันนี้ เป็นเครื่องยนต์อะไรฮะดีเซลเบนซิน
ส่วนใหญ่ เน้นดีเซลครับ
เป็นดีเซลโอ้โหดีเซลเดี๋ยวนี้แรง
ครับ ครับ
ใช่
มีทำอะไรไปบ้างไหมใส่กล่อง
ด้านล่างอย่างเดียว
ดันรางอย่างเดียว
เน้น
เนาะส่วนใหญ่จะเห็นถ้าเกิดดีเซลต้องดันรางยกหัวฉีดแต่คันนี้ดันรางอย่างเดียว
ครับ
พอปื๊ดปาดได้หน่อย
นิดนึง
แต่ประเด็นก็คือว่าถามหน่อยบังมิดเป็นคนขับเองไหม
ครับ
เวลาขับมันต้องมีเทคนิคไหมอยากรู้อะสำหรับคนขับรถอาสา
มันแล้วแต่ส่วนบุคคลครับ
หรอยาของบังมิดเป็นไงบ้าง
ก็ตาหูต้องไว
ตาหูต้องไว
ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ
ปลอดภัย
จำเป็นมาก
ครับ
ไว้ก่อน
เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน
ครับ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วบางทีเราอยากจะไปให้ถึงที่หมายโดยเร็วแต่เราไปประสบอุบัติเหตุซะเองก็น่าจะมีเหมือนกันนะเนาะ
ใช่
ครับ
มีเคยมีฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ดังนั้นอันตรายคือเราต้อง save ตัวเองก่อน
save ตัวเองครับ
แล้วก็ save รอบข้างก่อนที่ไปถึงที่
ครับ
ครับ
ที่เกิดเหตุได้เนาะบังมิดขับมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ 8 ปีครับ
สนใจไปวิ่ง circuit ไหมฮะ
โถพ่อคุณเอ๋ย
เอาจริงนะส่วนใหญ่ผมเห็นว่าขับเก่งนะคือเอาจริงๆเขาไปได้เร็วแต่ปลอดภัย
ต้องปลอดภัย
ครับ
ถูกต้องเลย
จำเป็น safety first
นะฮะปลอดภัยมากนะโอเคอันไงขอบคุณบังมิดด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
อยากรู้แค่นี้แหละ
ครับผม อ่าฮะ
ผมอยากรู้ว่าขับยังไงเดี๋ยวจริงเรามีเกมนะ
อ่าฮะ ครับ
Human Racing ให้บังมิดลองนะ
อ้าว <laughs> โถพ่อคุณ
ลองดู circuit ไหมครับบังมิดครับ
อ๋อมีด้วยนะเออมีด้วย
ให้เขาลองได้เขาลองได้ เผื่อไม่แน่ต่อไปเขาจะเป็นนักแข่งก็ได้นะ
ช่วงล่างจำเป็นฮะช่วงล่างก็ต้องมั่นคงแข็งแรง set up หน่อย
ต้องมี set up นิดนึงใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ
บางครั้งเนี่ยรถเราต้องโหลด standard ของโรงงานเนี่ยกลับมาใช้งานทางด้านกู้ภัยเนี่ย
ฮะ
มันลำบาก ครับผมแล้วบางอย่างเนี่ยสิ่งที่มูลนิธิ เน้นที่สุด
ครับ
คือการขับขี่ปลอดภัย
อืม
ผู้บาดเจ็บปลอดภัย
ฮะ
นะครับเราไม่มีการซ้ำเติมหรืออะไรต่างๆบางครั้งเนี่ย
อืม
เห็นว่าโอ้โหมากันเร็วใช้ความสามารถอะไรเฉพาะตัวอะไรเงี้ยบางครั้งผมคุยกันอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ผมขับไปที่เกิดเหตุใช้ความสามารถเฉพาะตัวเพราะการจราจรแต่ละพื้นที่เนี่ยมันติดขัดมาก
อืม จริงๆจริงๆนะ
นะครับ บางทีลักษณะการตรวจสอบรถเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะออกมาใช้งานเราจะต้องตรวจสอบระบบเบรกอะไรต่างๆในเครื่องยนต์
อืม ฮะ ฮะ
ครับ
ว่ามีการสึกหรอหรือน้ำมันหายเครื่องหายอะไรต่างๆเนี่ยเบรกนี่มีการสึกหรออยู่ไหม
อืม ฮะ
ไม่ใช่บางครั้งเราขึ้นไปปุ๊บสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์ออกไป
อ๋อ
เรามีกองยานยนต์ฮะ
บางครั้งเบรกไม่อยู่
โอ้ใช่ไหมฮะ
ครับ ที่มูลนิธิจะมีกองยานยนต์
เราต้องมีการตรวจสอบมีเช็ค
อืม
ตรวจสอบ
มีตรวจสอบรถด้วย
ระยะเช็คอะไรตลอดนะ
นะฮะ
เพราะเราเน้น
ต้องเน้นเลย
เราใช้ความเร็วเท่าไหร่
ครับผม
speed เท่าไหร่รู้หมดครับทางมูลนิธิ
รู้หมดเลย
มี GPS ทุกคัน
รู้หมดครับขึ้นจอ
อ๋อจริงเหรอฮะ
ครับขึ้นจอหมดฮะ
ครับ
โอ้นี่เห็นไหม
ใช้ speed เกินก็ขึ้นจอครับ
คือเขามีการตรวจสอบทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับใช่ครับในระบบ
ก่อนดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการควบคุมดูแล
ครับ
ของทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นก็นะยังไงใครที่เห็นพี่ๆเขากลุ่มนี้ก็เอื้อเฟื้อหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับทางอะไรต่างๆอีกอันนึงหลายคนสงสัยนี่ผมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมฮะพี่อาจารย์ครับ
ครับ ครับผม
ด้านหน้าครับ เราจะเห็นว่ารถกู้ภัยแบบนี้ จะติดคำว่า ambulance แน่นอนรถพยาบาลแต่เราจะเห็นว่ามันติดกับด้าน
อ่าฮะ อ่า
หลายคนถามเพราะอะไรจริงๆผมรู้คำตอบแล้วผมให้อาจารย์บอกดีกว่าทำไมต้องติดกับด้านครับอาจารย์
ครับผม
คือมองเงี้ยอ่านไม่ออกเลยมันอ่านว่าอะไร
อ่า
ถ้าคุณไปอยู่รถซึ่งอยู่คันหน้ารถพยาบาลเนี่ย
ครับ
เวลาคุณมองกระจกด้านซ้ายกับด้านขวา
ครับ
นะครับคุณจะมองเห็นคำว่า ambulance
ชัดเจน
ชัดเจน
คือต้องมองผ่านคันหน้าถูกไหมฮะมองผ่านกระจกสมมติกระจกมองหลัง
มันจะเป็นภาพกลับด้าน ใช่มองกระจกมองหลัง
เรามองปุ๊บจะเห็นรถอ่านว่า ambulance เลยแต่เรามองเงี้ยอ่านไม่ออก
ครับผม ครับ ใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราผ่านกระจกด้านข้างโอเครู้ด้านข้างเห็น
มันจะมองกลับถ้าห้อยหัวมองก็ไม่รู้นะฮะ ต้องมองในกระจก
<laughs> จะมีคนให้ผมมองลองดูไหมพี่
มีท่ายากมีบางคน รู้ไหมไม่รู้นะ
<laughs> ไม่รู้
ใช่ฮะ
มีเซด้วยมีเซด้วย นี่คือสัญลักษณ์อะไรนิดนึง อาจารย์
Star of Life ครับ
คืออะไรฮะ
เป็นสัญลักษณ์ที่ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยใช้กันอยู่นะครับแบบว่าเป็นสากล
ครับ
นะครับของเมืองไทยเราเนี่ยจะใช้ของสภากาชาด
ครับ
ซึ่งเป็นตา ธรรมดาตาพยาบาลนะครับแต่อันนี้เป็นสากล
สากลเลยครับ
ครับผม
อีกอันหนึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของหน้าที่และภารกิจของพี่ๆที่ไปทำกันมาเนี่ยมีอะไรบ้างสมมุติว่าเราไปเจอรถคันหนึ่งที่เป็นอาสาสมัครมาหาเคสมาลงมาเคส เราจะมีการตรวจสอบได้ไหมฮะว่ารถคันนี้สรุปแล้วเป็นรถที่มาช่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนนอกอะไรยังไงต่างๆเราสามารถตรวจสอบได้ไหมอาจารย์
ผู้ที่เกิดเหตุเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทย
นะฮะสมมติเป็นคนไทยก่อน
ถ้าคนไทยรู้กัน จบ
ถ้าต่างชาติ
ถ้าต่างชาติ
ดูอะไรครับอาจารย์ดูหัวนมอาจารย์เหรอฮะ
สัญลักษณ์ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มี
Star of Life
Star of Life เขาไม่ให้แตะเลยครับ
ครับ
อ๋อต้องมีสัญลักษณ์นี้
ครับผม
ใช่ครับ
โอเคให้ดูนิดนึงนะฮะขออนุญาตนะอาจารย์นี้ครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนเป็นต่างชาติบอกให้ต่างชาติสังเกตสัญลักษณ์นี้
ครับ
นะฮะ
ทั่วโลกเป็นสากล
และ เป็นสากลทั่วโลกก็มีเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมถ้าเกิดเจอแบบนี้ช่วยได้เลยนะครับผมนี่สปช.สร้างเสริม
สพช
สพช
อ๋อสปช.เหรอฮะ
ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินต้องดูสัญลักษณ์นี้ไว้เป็นหลักนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
โอเคอ่ะเชิญฝั่งนู้นกลับไปครับอาจารย์ครับเราคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่ารถหนึ่งคันมีอะไรบ้างรวมไปถึง อุปกรณ์ที่อยู่ภายในรถมาคุยถึงเรื่องของภารกิจกันหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับภารกิจที่เราไปทำส่วนใหญ่ของเรานี่ประจำอยู่ไหนของพี่แฮคอยู่ไหนฮะปกติ
ครับก็อย่างอาสาสมัครของผมก็ตามผมสามารถวิ่งได้ทุกเขตเนื่องจากผมเป็นรหัสอาสาสมัครประชาสัมพันธ์นะฮะเพราะฉะนั้นสมมติว่าเราก็จะแบ่งตามบกน
อือฮึ
บกนเหนือวันนี้เป็นเวรของเราหรือบกนใต้ทนบกนใต้บกนทนอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ นี่นะฮะนี่โอเค
ครับผมก็จะไปทุกเขตแต่แต่ละเขตก็จะมีอาสาประจำสนอยู่
ทุกเขตเลย อืม
หรืออย่างพี่ๆรถพยาบาลนะครับพี่ๆกู้ชีพ
ครับ อืม
ก็จะมีสมมุติว่ารหัสหนึ่งควบกี่พื้นที่กี่สน
อืม ก็มีเหมือนกันก็แบ่งกันไปนะครับผมอ่ะนี่รู้สึกที่ไปออกเคสใช่ไหมฮะ
ก็จะแบ่งกันครับ ครับ
ครับผม
นี่คืออะไรครับอาจารย์เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุนะครับ ทางด้านรถยนต์
ครับ
นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปอยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ย
อือฮึ
เขาบอกว่าทำไมต้องมากันหลายคัน
ครับ
นะครับบางทีรถวิ่งมากัน 4-5 คัน
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับไปจะอำนวยด้านการจราจร
ครับ
นะเพราะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะไปโบกรถโบกอะไร นะครับบางทีต้องใช้อาสาสมัครหรือเจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยเข้ามา
อืม ฮะ อืม
ดูแลทางด้านการจราจรด้วย
ป้องกันการซ้ำซ้อน
ครับ
ครับผม
เออนี่เขาโอ้โฮนี่คือเป็นการเข้าเฝือกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับมีการดามใช่ครับใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือ
ที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ โอ
นะค้รับ
เออนี่ครับนี่คือการทำงานจริงนะครับนี่ภาพจากการทำงานจริงมาให้ดูกัน
ครับผมเพราะแต่ละครั้งเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราจะต้องใช้ทีมเป็นหลัก
ครับผม
นะครับบางทีเนี่ยไม่ได้ผ่านการอบรมมาหรืออะไรมาเนี่ยต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ใช้ไม่เป็นการทำงานก็จะล่าช้าลงจะใช้เวลามากขึ้น
อืม ครับ ครับมีคนถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นต่อหน้าผู้ที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่ได้รับการฝึกอบรมแต่ว่าเดินผ่านไปแล้วเห็นคนเจ็บแต่ว่าอยากจะช่วยนะควรจะช่วยหรือว่าควรจะแจ้งดีครับอาจารย์
ประสานงานดีที่สุดครับขอความ
ดีกว่า
อย่างแรกเลย
ช่วยเหลือ
อืม
1669 หรือโทรขึ้น
1669
ครับผม
ศูนย์วิทยุกรุงเทพก็ได้
อือฮึๆ
ศูนย์วิทยุกรุงเทพของเราก็02
อยู่ในใจครับคุณแค่คุณโทรประสานงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยบอกเบอร์โทรกลับกับเจ้าหน้าที่
ใช่
อืม
เพื่อการที่จะติดต่อกลับมาบางครั้งรถไปเนี่ยไม่รู้จุดหมายรู้ว่าแยกอโศก
ครับ อืม อะฮะ
จะโทรกลับไปติดต่อผู้แจ้งติดต่อไม่ได้แต่ถ้าคุณให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับเนี่ย
อะฮะ อ้อมันจะง่ายตอบ
มันสามารถที่จะ
ใช่ครับ
ง่ายๆด้วย
รีเลย์กันได้ตลอดและ
เนาะ
ใช่ครับ
ความช่วยเหลือเนี่ยบางครั้งเนี่ย เวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
นะครับ
นะครับถ้าจุดจอดแน่นอนปุ๊บเนี่ยจุดเกิดเหตุแน่นอนปุ๊บเนี่ยรถที่ใกล้ที่สุดไป
อืม อืม
อย่างผมไม่ปล่อยรถจากรังสิตมาเอกชัยอย่างเงี้ยมันคนละที่มันไกลครับผม
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เนาะนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่เจอเหตุการณ์คุณไม่ควรช่วยก่อนนะเพราะว่าบางทีอาจจะทำผิดเขาอาจจะเจ็บหนักกว่าเดิมก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แจ้งดีกว่า
ใช่ครับ
แจ้งดีกว่านะครับผมอ่ะแหมเราคงจะได้เห็นกันไปแล้วนะฮะในส่วนของภารกิจต่างๆนะฮะของพี่ๆกลุ่มนี้เดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันต่อครับว่ามีเคสไหนที่ถือว่าหนักที่สุดไหมเจอเคสยากๆบ้างหรือเปล่าเจอแบบอะไรที่มัน บ้างไหม หนาวครับที่หนาวบลูนี่หนาว
อ๋อช่วงนี้เจอกันทุกคนนะหน้าหนาว
เอาพักกันสักครู่หนึ่งนะช่วงหน้าผมก็ต่อกับ Motor Mania สักครู่เดียว